ลอยฟ้าอย่าง
เห็นแล้วขับไปที่เขาพาไปทั่วหมดเลย
มีพระ จากประเทศอื่นๆด้วย
นะครับ
ก็ถือโอกาส เผยแพร่ศาสนาเราด้วย
ดีดีมาก
ขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ตรง กับวันที่
กราบนมัสการพระครู ทัศนียคุณากร ท่านเจ้าวาดวัดสัตหีบท่านเจ้าคณะอำเภออำเภอสัตหีบ เวลาเลิกงามยามดีนะครับก็ขอกราบ โย ไทโย โย ไทโย ไทโย โย นะครับ โย ใช่โยใช่โย ใช่โย ต้นที่หกแล้วนะครับอีกสามต้นนะครับทั้งหมดเก้าต้น ครับเป็นลำดับที่แปดนะครับ มหามงคลความโชคดีโชคลาภ ด้านสุขภาพนะครับธงมนตราท่านทูต ท่านไหน ปฏิปัจจัยไทยธรรมพร้อมภัตตาหารนะครับ
ที่กูไก่ โยมีโยลงกลุ่มด้วยนะ
วิว ทีนี้เขาก็ยังไม่เห็น ได้ทุกอย่าง ผมช่วงนี้ก็เลย ทำเรือนเนอร์เซอรี่กระบองเพชรใหม่ ให้รถชมวิวเนี่ยเข้าไป และจะเป็นไม้ไผ่ในสับปะรดสีบอนไซสวนปาล์ม สวน สวนชม เนอร์เซอรี่ ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยจะไม่เคยเห็น หนึ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือทำให้เขาสนใจอยากจะปลูกต้นไม้หรือเอาต้นไม้นี้ไปปลูก เดี๋ยวก่อน กำลังไล่เทถนนกันอยู่นะครับ ทั่วไปจะไม่เคยเห็น อย่างคอลเลกชันของเอ่อ ลิ้นแม่ยก ตั้งแต่เราปิดสวนมาเนี่ยก็สองเดือนกว่าแล้วนะครับเราก็ได้ปรับปรุงทุกอย่างในสวนเราให้ ให้เอ่อให้ดีขึ้นนะครับและให้เอ่อพร้อมที่จะรับท่องท่องเที่ยว เราเองเนี่ยคำนึงอยู่เสมอว่า สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นที่จะทำให้เรากลับมา normal ได้เนี่ยก็คือเรื่องของท่องเที่ยวนะครับอันนี้จะไปถึงปากท้องของทุกๆคนดังนั้นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญที่ทำยังไงให้คนไทยเนี่ยไทยเที่ยวไทย ทุกอย่างที่เราเตรียมอยู่เนี่ยก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้ว ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เราทำตามทุกอย่างที่รัฐบาลกำหนดให้เราทำในการให้คนเข้ามาเที่ยวในส่วนของเรา เรียกว่าเราพร้อมทุกอย่างนะครับแต่ตัวสวนเองเนี่ยผมเองเนี่ยรีบรีบทำให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะคนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาจะได้อยากจะมาเที่ยวกัน สิ่งแรกที่เราจะทำเนี่ยคือวันที่สามสิบเนี่ยคือวันที่เราจะเปิดสวนเรา ได้ขออนุญาตผู้ว่าแล้วนะครับว่าอยากให้ชาวชลบุรีเนี่ย เป็นกลุ่มแรกเลยที่จะเข้าชมสวนของเราฟรีนะครับ นอกจากคนอื่นแล้วเนี่ยเราจะให้ฟรีทั้งเดือนเลย คนทุกคนที่อยู่ในชลบุรีนะครับ เรียกว่าไทยเที่ยวไทยหรือ ชลบุรีเที่ยวชลบุรี ผมคิดว่าเรื่องสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องต้องออกมาใช้เงินกัน นะครับ เศรษฐกิจเราจะได้เดินไปข้างหน้า ผมสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยทำยังไงให้เราเนี่ยกลับมาเป็นปกติให้ได้ให้เร็วที่สุด เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องหัวใจเลย ดังนั้นสวนนงนุชเนี่ยเราเองเนี่ยปรับปรุงทุกอย่างที่ท่านเห็นตรงเนี้ยก็คือเป็นเนอร์เซอรี่ของกระบองเพชร สมัยก่อนเนี่ยคนจะไม่เห็นเลยก็จะเห็นแต่สวนกระบองเพชร ต่อไปรถชมวิวเนี่ยจะวิ่งผ่าน ผ่านสัตว์ทุกชนิดที่เรามีในสวนนะครับ ผ่านเนอร์เซอรี่หลายต่อหลายอย่าง อันแรกที่เสร็จเนี่ยคือกระบองเพชร ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นจะเป็นเรือนของไม้ภายใน ลงไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นเรือนสับปะรดสีใหญ่เลย แล้วก็เป็นเรือนบอนไซ เรือนชวนชม เรือนปาล์ม เป็นเนอร์เซอรี่ทั้งนั้น อันนี้จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เห็นความแปลกใหม่หรือเบื้องหลังทั้งหมดของการเป็นสวน เราคิดว่าอันนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยพึงพอใจ เพราะคนไทยเนี่ยไม่ค่อยชอบเดินอยู่แล้ว นั่งรถชมและได้เห็นทุกอย่างเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยจะช่วยในเรื่องของท่องเที่ยว ผมเองก็เน้นนะครับว่า เราจะไปรอด step แรกเนี่ยก็คือไทยเที่ยวไทย คนไทยทุกคนเนี่ยต้องช่วยกัน ออกมาไปในที่ที่ ทำตามที่รัฐบาลกำหนดและได้ใช้เงินกัน เพื่อที่จะได้เงินหมุนเวียนที่ทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ยจะกลับมาปกติให้เร็วที่สุดให้ได้แล้วครับ เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่แรกนะครับว่าเรามีอุโมงค์ที่คนจะเดินผ่านเข้ามาได้ ครับ เราตรวจ ตรวจอุณหภูมิ ฉีดยาฉีดเจลให้เขาครับ และที่รัฐบาลต้องการทำเนี่ยก็คือ record ที่ว่าใครมาเที่ยวบ้างใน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 ระบบที่รัฐบาล ที่ให้เรา ทุกแห่งรถชมวิวเองเนี่ยเราก็กันไว้ว่าให้นั่งห่างกันนะครับ ทานข้าวก็เหมือนกัน เข้าแต่ละแห่งเนี่ยเราก็มีพนักงานที่คอย คอยเช็ดคอยเอ่อคอยสิ่งที่คุณสัมผัสเนี่ย เราเราเราทำหมดนะครับ การปรับปรุงเราก็เป็นที่หน้างานเราก็ต้องคอยดูกันนะครับ ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ผมอยากให้ทุกคนเมื่อมาที่นี่แล้วเนี่ย รู้สึกปลอดภัยนะครับ ขาออกก็ต้องผ่านอุโมงค์อีก เราก็ฉีดให้เขา รู้สึกว่าเขาสะอาดละนะครับ พร้อมที่จะ กลับบ้านนะครับ ด้วยความเอ่อ ด้วยด้วยด้วยความไม่ไม่เกรงกลัวไม่กลัวครับ
หนูมาบ่อยๆยังไม่ค่อยเห็นเลยไม่เคยเข้ามา
ไม่เคยเข้ามา ได้ความรู้สึกไหม
ได้
จาก เนี่ย ทำยังไงมันมันไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากพวกเราเองไง คนมีเงินควรจะใช้เงินเยอะๆ
ค่ะ
จนได้แต่ว่า
ตอนนี้ยังไม่ต้องเอาอุโมงค์นะอุโมงค์จะเป็นวันวันอังคารอีกอันหนึ่งนะ
เขาจะเห็นมากมาย
บิ๊กคิง